สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัฒน์ลำเพลินอุ้ยลำเพลินอะไรเอกอภิวัฒน์ official นะครับ พี่น้องตอนนี้อยู่ที่บ้านดวนน้อยตำบลเมืองแคนอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษวันนี้อยู่กับใครเอ่ย
อยู่กับพระเอก
ไม่อันนี้คือใครคะ แนะนำตัวก่อน
นะ ฮะ
น้องแพรวค่ะ
น้องแพรวค่ะ
น้องแพรวอายุเท่าไหร่แล้วคะ ต้องหันไปถามแม่ก่อนนะพี่น้อง น้องแพรวอายุเท่าไหร่นับเบิงจากนิ้ว
6 ขว
โอ้ต้องนับหันไปเบิงนิ้วแม่แม่เฮ็ดจากนิ้วก็ต้องมานับ1
บ
2 3 4 5 6 6 ขวบ ตอนนี้น้องแพรวอายุ6 ขวบนะครับ เรียนอยู่ที่นั่งดีๆนั่งดีๆเรียนอยู่ไหนคะ
โรงเรียนบ้านเมี่ยง
โรงเรียนบ้านเวียงแคนดวน
พี่น้อง อันนี้ก็คือคลิปแรกที่มาถึงบ้านนะครับ ตัวเองมาถึงโดนแล้วล่ะแต่ว่าบ้านในไทยนะครับ เอาเป็นว่านี่คือคลิปแรก ของการมาเช็คอินที่บ้านนะครับ แล้วก็จะถ่ายคลิปต่อไปคลิปเรื่อยๆนะครับก็ฝากพี่น้องติดตามเดี๋ยว สิพาให้บรรยากาศว่าสิพาไปเฮ็ดอีหยังตอนนี้ก็คือ ยังไม่รู้ว่าจะได้อยู่ว่าสิได้อยู่บ้านจักมื้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันที่14นี่ อาจจะได้ไปออกงาน หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ต้องดูก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันประมาณที่20กว่าหรือวันที่20เนี่ยเอกสิเตรียมตัว ลงกทมนะครับ เพราะว่าเราจะไปรายการหมอลำ ไอดอลนะครับ
หมอลำ
หมอลำอะไร
ลำเพลิน official
หมอลำลำเพลิน official ลองร้องเพลงสิ
ร้องเพลง
เพลงที่เอกร้องอ่ะ เพลงที่น้องแพรบอกว่าเอกร้องอ่ะ เพลงอะไร
ออฟฟิศ
โอมสิทธิสิ
โอเค จะร้องให้มันจบใช่ไหม
ใช่ค่ะ 3 4
อมสิทธินะฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมนะ
3 4
อมสิทธิดาวฟื้นจะลังสีให้ลูกมีความรักขึ้นเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขา เกิดนะสื่อเสียงท้องฟ้า คนรักมากมายไม่นากูงามคือดังคำแม่ ให้แขนกูยาวคือดัง
ไม่ได้ได้แค่นี้ค่ะ
ใช่ได้แค่นี้
โอเค พี่น้องได้แค่นี้กะเดี๋ยวติดไว้ก่อน เดี๋ยวยังไงน้องแพรวไปซ้อมก่อนละสิมาลองให้ฟังอีกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งมืออื่นตอนเช้า น้องแพรวก็จะไปเรียน
ตอนเช้าตอนเราเลิกเรียนเราจะมาพาถ่ายคลิปกันนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเราจะพาไปดูน้องลำเพลินกับน้องลำซิ่ง แล้วก็น้องอีกหลาย ๆ น้องเลยนะครับ แล้วก็สิพาไป
มาเดี๋ยวพามัดผม
เดี๋ยวสิพาไปเก็บไข่ไก่พร้อมนะครับพี่น้อง
ใครไหนบ่
มันสิไข่ให้บ่ มันบ่ได้กินเหงื่อพอดีว่าหัวอาหารเบิดบัดทีนี้เอกไปย่างเลาะอันก่อนสิเข้ามาก็เลยแวะร้านร้านปิดเบิดเพราะว่าเนื่องจากฝนตกเขาเจ้าก็เลยบ่เปิดนะครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปตอนนี้ก็ถ่ายเป็นคลิปสั้นก่อนเพราะว่าเรากำลังสะสมเวลาสะสมหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้แบบช่องเราเดินไปข้างหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณตอนนี้ติดตาม สิ 2,000 คนแล้วนะครับพี่น้องดันๆไปให้เด้อดันๆไปให้มันฮอดจัก 5,000 คนก่อนลงกรุงเทพเนาะเดี๋ยวถ้าลงกรุงเทพแล้วปึ๊บมีโอกาสก็คือจะถ่ายคลิปแล้วก็ อยู่กับเพื่อนในกลุ่มหมอลำไอดอลเพิ่นเฮ็ดอิหยังก็สิพาถ่ายคลิปถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งพี่น้องก็สิบ่เคย
ป้าน
อาจจะไม่เคยดูเบื้องหลังหรืออาจจะเคยดูแล้วก็เดี๋ยวรอดูในช่องของเอกอภิวัฒน์อีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องแล้วก็เอกฝากติดตามแน่นะครับเป็นแฟนเพจที่เอกเปิดใหม่นะครับแฟนเพจที่เปิดใหม่เปิดเมื่อกี้เลยนะครับ
กระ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 
พี่น้องเข้าไปติดตามได้ที่เอกอภิวัฒน์พิมพ์เอกอภิวัฒน์ภาษาไทยแล้วก็ต่อท้ายด้วยเอกอภิวัฒน์ภาษาอังกฤษนะครับเอกอภิวัฒน์เอกอภิวัฒน์นะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษ
หืม
เขาเป็นคนติดตามในเรื่องคนติดตามเฉพาะท่านหลายตัวเอกแชร์ไว้ที่หน้าเฟซอยู่นะครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ติดตามน้องแพรว ติดตามได้ที่เฟซเอกอภิวัฒน์ภาษาไทยแล้วก็เขาไปเบิ่งเพราะเอกแชร์เพจไว้อยู่นะครับจังได๋ก็ฝากไปติดตามในเด้อแล้วก็จะถ่ายคลิปอัปเดตในทุกๆช่องทางบ่ว่าสิเป็นเพจ Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็คลิปเรียว สีถ่ายให้เบิ่งนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะพามาเลาะดูบ้านแล้วก็ บ้านที่หลายคนถามถึงว่าเป็นอะไรยังไงทำถึงไหนแล้วฮอดไสแล้วมื้ออื่นสิอัปเดตความคืบหน้าให้เบิ่งหลายๆคลิปเลยนะครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หลายปานใดเพราะว่าบ้านอีกบ่ค่อยมีสัญญาณ อันนี้ก็คือ ขึ้นสัญญาณ 4G 2 ขีด AIS บ่มีคลื่นเลยพี่น้องยังไงก็รอติดตามเป็นกำลังใจให้เอกด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เกือบลืมเลยตอนนี้สังกัดเรียบร้อยแล้วนะครับซาเล้าบันเทิงศิลป์เด้อเปลี่ยนสังกัดแล้วนะครับจังได๋ก็เอกก็คือเอกคือเก่าฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้เอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อนุญาตลำลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย